ในอนาคตอันใกล้ที่โลกของเราเข้าสู่สภาวะขาดแคลนทรัพยากรอย่างหนัก ผู้คนอาศัยอยู่ด้วยความอดอยากและแห้งแล้งจนต้องแข่งแย่งขโมยกัน แต่ก็ยังมีสถานที่แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในออสเตรียที่เรียกว่ากรีนเพลส ณ ที่แห่งนี้ผู้คนอาศัยอยู่ด้วยความอุดมสมบูรณ์และสงบสุข จนกระทั่งมีกลุ่มไบเกอร์เข้ามาพบเจอกรีนเพลสเข้า สาวน้อยฟูริโอซาได้มาพบเจอพวกมัน จึงได้วางแผนไปตัดสายน้ำมันของรถ เพื่อไม่ให้มันออกไปบอกคนอื่นๆ ถึงพิกัดของสถานที่นี้ แต่ในขณะที่ไม่ทันได้ระวังฟูริโอซาก็ถูกหนึ่งในกลุ่มไบเกอร์จับได้ แม่ของฟูริโอซาที่ได้ข่าวว่าลูกถูกจับตัวไป ก็ได้ออกไปตามล่าพวกไบเกอร์ เธอสามารถชิงรถมอเตอร์ไซค์ของพวกมันมาได้หนึ่งคัน จึงได้ใช้มอเตอร์ไซค์ออกไปตามล่ากลุ่มคนที่ลักพาตัวฟูริโอซาไป แม่ของเธอก็ได้ตามพวกมันไปจนถึงดินแดนทะเลทรายอันกว้างใหญ่ และยังกำจัดสมาชิกในทีมของพวกมันได้ทีละคนจนมันเหลือน้อยเต็มที ฟูริโอซาใช้โอกาสที่มีในการกัดสายน้ำมันของรถคันที่เธอซ้อน เพื่อหวังให้พวกมันเดินทางต่อไม่ได้ แล้วในที่สุดน้ำมันของพวกมันก็หมดกลางทะเลทราย ฟูริโอซาใช้จังหวะที่พวกมันซ่อมรถตัดเชือกที่รัดมือแล้ววิ่งหนีไป แต่หนีไปได้ไม่ไกลหนึ่งในพวกมันก็ขี่รถมาจับเธอกลับไปทำให้เธอต้องไปอยู่ในแคมป์ที่อยู่ของพวกไบเกอร์ ซึ่งแม้เธอจะถูกจับและมัดอยู่แต่ฟูริโอซาก็ยังคงเล่นงานพวกไบเกอร์ได้อย่างแสบสัน จนในที่สุดเธอได้ถูกนำตัวไปให้หัวหน้าของแก๊งไบเกอร์ที่มีนามว่าดิวเมนตัส และดิวเมนตัสคนนี้กลับพูดกับหนูน้อยอย่างปลอบประโลม พร้อมอาสาจะพาเธอกลับบ้าน ที่ด้านนอกของแคมป์แม่ของฟูริโอซาก็ได้ปลอมตัวเป็นสมาชิกพวกไบเกอร์ จากนั้นเธอก็ค่อยๆบุกเข้ามาฆ่าพวกมันทีละคนเพื่อตามหาตัวฟูริโอซา จนมาถึงผู้หญิงคนหนึ่งในแก๊งที่เธอไว้ชีวิตก่อนจะนำตัวฟูริโอซาออกมา แต่ผู้หญิงคนนั้นก็หักหลังด้วยการไปแจ้งให้ทุกคนรู้ว่าฟูริโอซาถูกชิงตัวกลับไป แม่ของเธอจึงถูกลอบยิงแต่ทว่าเธอก็ยังคงพาฟูริโอซาออกไปจากแคมป์ได้ แต่พวกไบเกอร์นั้นก็ยังคงตามร่องรอยของพวกเธอไป แม่ของฟูริโอซาจึงสั่งเสียกับเธอไว้ว่าถ้าแม่ไม่กลับมาภายใน 30 นาทีก็ให้เธอเดินตามดวงดาวเพื่อกลับไปยังกรีนแลนด์ด้วยตัวเอง จนในที่สุดแม่ของฟูริโอซาก็ได้ถูกตรึงไว้เพื่อเค้นถามเธอฟูริโอซาแต่เธอก็ไม่ยอมปริปากบอกพวกมัน จนฟูริโอซาวิ่งมาหาแม่ของเธอมันจึงจับเธอยืนดูแม่ของเธอถูกฆ่าต่อหน้าต่อตา และหลังจากเหตุการณ์นั้นฟูริโอซาก็ไม่ปริปากพูดกับใครอีกเลย เธอค่อยๆโตมาโดยการเลี้ยงดูของดิวเมนตัสหัวหน้าแก๊งไบเกอร์ที่ชอบและนิยมความรุนแรงอย่างมาก และแม้มันจะพยายามเลี้ยงดูฟูริโอซาให้เหมือนลูกสาวของมัน แต่นั่นก็ไม่ทำให้เธอรู้สึกดีกับคนที่เคยฆ่าแม่ของเธอขึ้นมาได้เลย และในกลางดึกคืนหนึ่งขณะที่ทุกคนหลับ เธอได้ขโมยหมึกและเข็มออกมาเพื่อที่จะได้สักแผนที่บ้านของเธอไว้ที่แขน เพื่อที่เธอจะได้ไม่ลืมทางกลับกรีนเพลส ในวันต่อๆมาพวกไบเกอร์ก็ได้เดินทางไปเจอกับวอร์บอยเหล่าทหารสมุนของอิมมอร์ทัลโจ และวอลบอยก็ได้นำทางพวกไบเกอร์ไปสู่เมืองดิวเมนตัสเมืองหลวงของทะเลทรายแห่งนี้ เมื่อมาถึงซิเตอร์เดลเขาก็ได้กล่าวให้คนในเมืองยอมมอบเมืองนี้ ให้เขาปกครองซะไม่เช่นนั้นเขาจะโจมตีที่นี่ให้เละ อิมมอร์ทัลโจเจ้าเมืองซิเตอร์เลอร์ก็ได้แต่หัวเราะเยาะพร้อมแสดงบางอย่างให้พวกเขาดู นั่นก็คือการสั่งวอลบอยหนึ่งคนให้ลงไปหาพวกเขาพร้อมระเบิดพลีชีพ เพื่อแสดงให้เห็นว่าวอลบอยทุกคนที่นี่พร้อมสละชีวิตเพื่ออิมมอร์ทัลโจ จากนั้นทั้งสองกลุ่มจึงเริ่มเปิดศึกสู้กันเพื่อชิงซิเตอร์เดลแต่ทว่าคนของดิวเมนตัสก็มีจำนวนน้อยกว่าวอลบอยของอิมมอร์ทัลโจอย่างมาก พวกไบเกอร์จึงเริ่มเสียเปรียบและได้ทำการถอยทัพออกมา แม้จะเสียลูกสมุนไปมากแต่ดิวเมนตัสก็ยังไม่ยอมถอดใจ เขาเปลี่ยนเป้าหมายไปที่แก๊สทาวน์เมืองสำคัญที่เป็นแหล่งผลิตแก๊สเพื่อส่งให้ซิสเตอร์เดน และเมื่อเห็นขบวนรถส่งแก๊สวิ่งออกจากเมืองเขาก็ได้ดักปล้นรถแก๊สคันนั้นมาไว้ได้ แล้วได้วางแผนให้ลูกน้องปลอมตัวเป็นวอลบอยก่อนจะเข้าไปในแก๊สทาวน์ได้สำเร็จจนสามารถยึดแก๊สทาวน์มาเป็นของเขาได้ จากนั้นเขาก็ได้ไปเจรจากับอิมมอร์ทัลโจเพื่อจะขอขึ้นค่าแก๊สที่จะขายให้ในราคาเพิ่มขึ้น2เท่าจากเดิม โดยมีอดีตผู้ปกครองเป็นตัวประกัน แต่ก็ดันเกิดอุบัติเหตุพลาดท่าทำให้อดีตผู้ปกครองแก๊สทาวน์ตายลง แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังมีแผนสำรองคือการจะระเบิดแก๊สทาวน์หากอิมมอร์ทัลโจไม่ยอมตกลง แล้วอิมมอร์ทัลโจได้สังเกตเห็นเด็กสาวที่มากับดิวเมนตัสจนเกิดความสนใจ ด้านดิวเมนตัสจึงได้แนะนำว่าฟูริโอซาคือลูกสาวของเขา อิมมอร์ทัลโจจึงได้ถามกับฟูริโอซาว่าเธอใช่ลูกของเขาจริงๆไหม ฟูริโอซาตอบว่าไม่เขาเป็นเพียงชายที่ฆ่าแม่ของเธอ อิมมอร์ทัลโจจึงเสนอข้อแลกเปลี่ยนเป็นสาวน้อยฟูริโอซาเพื่อตอบรับข้อเสนอของดิวเมนตัสเขาจึงยอมตกลง ฟูริโอซาได้ย้ายเข้ามาอาศัยอยู่กับอิมมอร์ทัลโจก่อนที่เธอจะถูกลูกชายของอิมมอร์ทัลโจที่แอบชอบเธอพยายามจะลักพาตัว เธอจึงวางแผนแล้วหนีออกมาจากที่นั่นหลังจากนั้นมาก็ไม่มีใครเคยพบตัวเธออีกเลย เพราะเธอนั้นได้ปลอมตัวเป็นผู้ชายและไปอาศัยทำงานอยู่กับกองช่าง จนวันหนึ่งเธอได้รับภารกิจในการขนย้ายเสบียงเพื่อที่จะนำไปแลกกระสุนที่บุลเลตทาวน์แต่ระหว่างทางก็ได้มีกลุ่มไบเกอร์มาดักปล้นสะดมรถขนเสบียง จนทำให้วอลบอยที่มากับขบวนรถต้องออกมาต่อสู้กับเหล่ากลุ่มไบเกอร์จนทั้งสองฝ่ายตายอย่างราบคาบ เหลือแค่เพียงฟูริโอซาและแจ็คที่เป็นพลขับ เมื่อเห็นว่าได้โอกาสฟูริโอซาจึงคิดจะปล้นรถขนเสบียงเพื่อหนีกลับไปยังกรีนเพลส แต่แจ็คก็สลัดเธอลงจากรถได้แล้วจึงค่อยๆจอดรถและเดินกลับมาหาเธอพร้อมทำข้อตกลงกับเธอว่าพวกเขาทั้งสองจะร่วมกันสร้างกำลังพลขึ้นมาใหม่เพื่อปลดแอกเมืองนี้และหากเสร็จงานนี้เขาก็สัญญาว่าจะพาฟูริโอซากลับบ้าน และเมื่อกลับไปถึงซิสเตอร์เดลพวกเขาก็โดนต่อว่ายกใหญ่ ที่ไม่สามารถนำเสบียงไปแลกกระสุนกลับมาได้ ก่อนอิมมอร์ทัลโจจะสั่งพวกเขานำเสบียงกลับไปที่บุลเลตทาวน์อีกครั้ง โดยครั้งนี้แจ็คและฟูริโอซาก็วางแผนที่จะเข้าไปที่บุลเลตทาวน์และหลบหนีออกมาโดยมอเตอร์ไซค์คนละคัน แต่ทว่าเมื่อไปถึงที่นั่นฟูริโอซาก็ได้เจอกับดิวเมนตัสอีกครั้งเพราะมันกำลังนำสมุนเข้ามายึดเมืองบุลเลตทาวน์ ฟูริโอซาขับรถหนีออกมาจากประตูเมืองบุลเลตทาวน์ได้ทันแต่แจ็คนั้นยังติดอยู่ข้างในเมือง แจ็คได้บอกให้ฟูริโอซาหนีออกไปก่อนส่วนเขาจะอยู่จัดการต่อกรกับพวกมัน ฟูริโอซาจึงได้ขับรถออกไปก่อนเธอจะรู้สึกผิดแล้ววนรถกลับมาช่วยแจ็ค โดยได้ไปจอดที่หุบเขา และใช้สไนเปอร์ส่องเข้าไปในบูลเลตทาวน์เพื่อช่วยแจ็คจัดการพวกมัน ก่อนเธอจะส่องไปเห็นดิวเมนตัสจึงพยายามฆ่าเขา ก่อนที่แจ็คจะขับรถเสบียงไปชนกับหอคอยที่ดิวเมนตัสอยู่เช่นกันทำให้เขาตกลงมา แล้วรถขนเสบียงของเขาก็เกิดพลาดท่าจะไหลลงหลุมระเบิดไปด้วยแต่โชคยังดีที่ฟูริโอซาขี่มอเตอร์ไซค์มาช่วยเขาได้ทัน ทั้งสองจึงได้ขับรถหนีออกมา และเตรียมตัวที่จะพาฟูริโอซากลับไปยังกรีนเพลส แต่ดิวเมนตัสนั้นมันกลับฆ่าไม่ตาย มันได้พาลูกน้องขับรถคันโตมหึมาออกมาตามล้างแค้นฟูริโอซาและแจ็ค ทั้งคู่ได้ต่อสู้กับพวกมันแต่ขนาดของรถก็ทำให้พวกเขาเสียเปรียบจนเจอเบียดจนคว่ำลง ดิวเมนตัสจับตัวทั้งคู่เอาไว้ได้ โดยเขาได้จับแจ็คไปผูกไว้ที่หลังรถมอเตอร์ไซค์เพื่อจะได้โดนลากไปกับถนน ส่วนฟูริโอซาถูกจับล็อกมือไว้ข้างหนึ่ง เพื่อให้เธอยืนดูตอนแจ็คตาย และหลังจากที่ดิวเมนตัสคอยยืนดูทุกอย่างจนสาสมแล้ว จึงสั่งให้พวกลูกสมุนหยุดรถ และเมื่อควันจางลงเขาจึงเห็นว่าฟูริโอซาหนีไปได้แล้ว โดยการตัดแขนของเธอ เขาได้พยายามออกรถไปตามล่าเธอแต่เธอได้คลายน็อตที่ล้อไว้หมดแล้ว จนทำให้ดิวเมนตัสโมโหเป็นอย่างมาก ด้านฟูริโอซาเธอได้น้ำมันหมดกลางทาง และด้วยความเสียเลือดทำให้เธอหมดสติไป แล้วแมดแม็กก็ได้เข้ามาช่วยชีวิตเธอไว้ก่อน จะนำเธอไปรักษาที่ใต้ดินซิสเทอร์เดนกับพวกกินคน และเมื่อเธอฟื้นขึ้นมาเธอก็รีบหนีขึ้นไปหาอิมมอร์ทอนโจเพื่อฟ้องว่าดิวเมนตัสได้ยึดครองบูลเลตทาวน์ไปอีกเมืองแล้ว ซึ่งมันก็ต้องการจะมายึดซิสเทอร์เดนต่อไป อิมมอร์ทอนโจที่มองไปเห็นกลุ่มควันจากบูลเลตทาวน์ก็รู้ได้ว่าเธอพูดความจริง สงครามระหว่างดิวเมนตัสและอิมมอร์ทอนโจจึงได้เริ่มต้นขึ้น ในขณะเดียวกันฟูริโอซาก็ได้สร้างแขนกลของเธอขึ้นมาพร้อมกับตัดผมและเริ่มสร้างรถคู่ใจเพื่อใช้งาน และหลังจากผ่านไปถึง 40 วันกลุ่มไบเกอร์ของดิวเมนตัสก็พ่ายแพ้ จนเหลือแค่ดิวเมนตัสตัวคนเดียวที่หลบหนีออกมา แต่ฟูริโอซาก็ได้ตามล่าจนพบตัวมัน พยายามจะยิงเธอแต่มันก็มองไม่เห็นอะไรชัด ในพายุทะเลที่กำลังเกิด ดิวเมนตัสวิ่งหนีฟูริโอซาจนหมดกำลังและล้มลงไปอ้อนวอนขอชีวิตแทบเท้าเธอ ฟูริโอซาได้ใช้อาวุธจู่โจมจนมันสลบไปและได้จับมันล็อกกุญแจไว้ก่อนที่เธอจะพูดถึงความหลังอันแสนเจ็บปวดที่เธอทำมันไว้กับเธอ แต่มันก็กลับจำไม่ได้แถมยังบอกว่าเธอก็เป็นแค่หนึ่งในเหยื่อที่มันเคยทรมานมานับไม่ถ้วน ฟูริโอซาจึงจับมันผูกไว้กับรถและลากไปกับถนน เพื่อนำไปแขวนไว้บนต้นไม้ที่แม่เธอถูกปลิดชีวิต และสุดท้ายเธอก็ได้นำร่างของดิวเมนตัสมาให้เป็นตัวปลูกเมล็ดพืชที่แม่ของเธอเคยให้ไว้ และเมื่อต้นไม้ออกผลเธอก็ได้มันนำไปให้เหล่าภรรยาของอิมมอร์ทอนโจ และนำพวกเธอหลบหนีไปที่กรีนเพลส จบบอริบูลไปกับสปอยหนัง Furiosa: A Mad Max Saga 2024 อย่าลืมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กันด้วยนะครับ